F6 ครับโอเค Live ติดน่า Live น่าจะติดแล้วทุกคน เดี๋ยวขอไมค์ไว้ใกล้ๆก่อน ใครก็ได้ว่างๆไปเช็คที่ว่า Live ติดหรือเปล่าเดี๋ยวขอไปเช็คแบบ เราจะได้เริ่มทำการคุย ในวันว่างๆอ่ะนะ อ้าว Live ไม่ติดอ่ะ Live ไม่ติดปั่นทุกคนแล้วนะ เราจะเริ่มทำการโทรปั่นแล้ว นี่ <laughs> บอกเลยเห็นที่กูไปเห็นได้ไหมก็อึ้งได้ไหม ฮัลโหลอภิธรรมฮัลโหล ฮัลโหล
อะไร
เห็นในกลุ่มแล้วว่ากูกำลังนี่กำลังเปิด Live อยู่นะเว้ยกำลังเปิด Live นั่งคุยกันอยู่
คุยกันอยู่
โอ้โห 150ข้อความมันคุยที่ไหนกันเยอะแยะเนี่ย
นี่กูแชร์ไปในกลุ่มอ่ะ มันคุยกันเรื่องปีใหม่อยู่อ่ะมันมาแค่นั้นแหละ ผมมันดู Live เราอะอะไรวะไม่ใช่เลยมันดู Live เรา เศร้าจังเลย โทษใครดีวะเพื่อน
เราต้องโทรหาผู้หญิงถึงต้องมีคนรู้
ศิลพัฒน์ศิลพัฒน์ศิลพัฒน์
เฮ้ยศิลพัฒน์
เสีย
ติดโควิดตายไปแล้ว
มันไม่ดูได้นอนศิลปัตโอเคจัดไปวัยรุ่นแต่กูแชร์ไปในกลุ่มแล้วนะ
ไอ้ธีรพัฒน์ติดโควิดตายไปแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ในกูเด็ก
มีคนดูสามคนว่ะ
ศิลปัตเด็กติดโควิดมาแล้วจ้ะ โทรละโทรละโทรละ
นี่มีคนดูสาม
มันจะรับอ่ะ
ก็ลุ้นเอาสิ ลุ้นเอาสิมันจะรับมาสงสารเพื่อนข้างๆมั่งก็กูแบบนะข้างๆ
เออไม่เป็นไรหรอกกูเกลียดเพื่อนข้างๆกูไม่เป็นไรหรอก
รู้ว่าปานอะปานอะไรเทพ
กูยังไม่ได้อาบนะกูยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย
<laughs> หรอเดี๋ยวไม่ได้อาบน้ำเลยเหรอ
เออ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย
ไม่ลืม
อ๋อเหรอ ก็ว่าอยู่อะไรเหม็น
โคตรเหนียวตัวเลย
ถึงว่าเหม็นลืมเลย
ฮะ
เออกูมีคำถามเพื่อน
อ่ะ
ปลาอะไรโหดที่สุดในปลาอะไรโหดที่สุดใน Demon Slayer
ปานอะไรวะ
ปานยาอ่อน
ปานบุรี
มึงว่างเหรอ มึงไม่มีงานมีการทำเหรอกันบ้านมึงก็มีไหมบางทีอะแล้วมึงก็มาขอคนอื่นลอก
ไม่มี เหรอ
ทำมันควยเลย
เออ
โอเคแค่นั้นแหละบาย
สามคนเฉยเลย
กูไม่เห็นอะทำไมกูไม่เห็นวะกูไม่ขึ้นเลย เฮ้ยโทรหาน้องม่อนต่อดีกว่าว่าน้องม่อนลงแรงอยู่หรือเปล่า
หนูบอกกูตายหาแล้วไอ้ควาย
<laughs>
ดูหน้าไอ้แม่งดิ หน้ามันดิ
กูแสบ
โคตรเหี้ยเลยสัตว์เหลืองแม่งดีเลยอ่ะ
เออเสียงดีเลย เออไอมอนแม่งไม่รับแล้ววะทำไงดีวะมันไม่รับแล้วอะ <laughs> น่าเศร้าจัง
เฮ้ยออฟฟิศมานอนดิ
กู ถ้าโทรจริงๆเหรอ
ไม่มีหรอก
ไม่มีอะ
มันก็ต้องรับกันทุกคนไปเนี่ย
โทรหาครูวะโทรหาครูวะ <laughs> ครูครับผมเหงาครับ
พ่อมึงอะ
ครูครับผมเหงา
คนดู6 คนแล้วอะคน
กูอยากรู้ว่า Live กูมีคนใครดูอ่ะกูอยากรู้ว่ามีใครดูแค่นั้นแหละกูจะได้ปั่นถูก
เรื่อง
กูดูอยู่คนหนึ่งอะกูดูอยู่คนหนึ่งกูดูอยู่คนหนึ่ง
สองแม่มัน ลดเพิ่มเรื่อยๆเลยลดเพิ่มเรื่อยๆเลย
กู
เหมือนแม่งเข้ามาแล้วออกอ่ะ
โอเค โอเคจังหวะนั้นแหละงั้นกูจะโทรหาเด็กหญิงเค้กแล้วกัน
สกอยเด็กหญิงสกอย
เฮ้ยคลิปเราต้องเป็นคลิปที่ใสสะอาดไปเราจะพูดคำหยาบเยอะไม่ได้
อันนี้พันเปิดกล้องดูเลยเนี่ย อันนี้ทำไข่เจียวไข่ดาวอ๋อกูอยากกิน
ไม่รับใช่ปะ
ไม่รับสายเพื่อนเหงา
ยังไม่ได้กินข้าว
โทรหาใครดีแล้วทุกคนรีบคิดหน่อยฟิวเจอร์ได้โทรหาฟิวเจอร์อีกรอบนึง
ยาเมโล
พ่อมึงอะพ่อมึงอะ
เฮ้ยเราโทรหาฟิวเจอร์แล้วนะฮัลโหลฟิวเจอร์ทำอะไรอยู่หรอ
ตีกรี
ฮัลโหล เอ้าไม่พูดเหรอทำไม
ว่าไงพีท
ฮัลโหล ฮัลโหลฟิวเจอร์
stream ค้างแล้วพีท
เออ
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่อ่ะเพื่อน
มึงไม่ตบวะเดี๋ยวกูตบแม่งหรอก
เฮ้ยกูคุยกับคนปัญญาอ่อนอยู่ปะเนี่ยกูตัดสายแล้วกูคุยกับคนปัญญาอ่อนอยู่ปะเนี่ย
อะไร อะไร
<laughs> ดู อาจารย์อาวัตได้ไหมที่กูบอกว่ามันไม่ตอบมันไม่ไอ้นั่นนะฮะมันไม่นั่นกู
มีกูตีอยู่อ่ะกูหลุดแน่เดี๋ยววันจันทร์มึงโดนแน่ไอ้เหี้ย
มันไม่กล้าหรอกมันไอ้เกมไม่เคยสู้ใครได้เลยเราแฉเพื่อนดีกว่า
มันสู้ใครได้ไอ้เกดอะมันสู้ใครได้
เออ
มันแค่เราแค่พูดอะไรมันว่าก็พูดแค่นี้มันก็ไม่พูดกับเราแล้ว
มันเยี่ยมทุกคนเลยวะเอ้า Live กูดับไปแล้วเพื่อน
อีกเหรอ
ไม่มันขึ้นว่านับเลข6ใหม่อ่ะมันขึ้นว่า7วิใหม่อ่ะเหมือน Live ปะ
ออฟฟิศออฟฟิศออฟฟิศเข้ามา
เอ้ยนอตตัวเน็กว่ะแกงโปรเจคเตอร์ทีโปรเจคเตอร์
เราแสดง
เนี่ยดูดิ
คุยอะไร